เพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจในการขยายถุงชำต้นฝรั่งนะครับนี่ต้นฝรั่งตรงนี้ มันมีต้นฝรั่ง2ต้นที่ผมยังไม่ปลูกนะครับ กะว่าจะเอาไปให้ นาที่หนองคายนะครับ ตรงนี้ เป็นต้นฝรั่งพันธุ์สาลี่สีทองไร้เมล็ดนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปหนองคายก็กะว่าจะเอาไปให้น้าที่หนองคายนะครับ ตรงนี้ที่ยังไม่ปลูก พอดีถุงชำผมว่ามันเล็กเกินไปนะผมว่ามันเล็กเกินไป มันอาจจะขาด ธาตุสารอาหารนะครับ เพราะว่ามันน่าจะกินสารอาหารในนี้จน ไม่มีธาตุอาหารแล้วผมก็เลยว่า จะขยายถุงชำให้มันสักหน่อยนะครับ จะขยายถุงชำให้ต้นฝรั่ง2ต้นนี้ พอดีเรามี ถุงชำขนาดใหญ่ที่เราเพาะชำฝรั่งผมจ้วนสือนะครับ ที่ผมซื้อกิ่งตุ้มตอนมาแล้วมันไม่เกิดนะครับ เราจะขยายใส่ถุงนี้นะ เพื่อที่จะให้มันได้รับธาตุสารอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดการกันเลยครับผม ผมจ้วนสือน่าจะไม่เกิดแล้วครับเพราะว่าผม ซื้อมาชำตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกา ไม่เกิดจริงๆครับ เพราะว่า ดู อันนี้ก็กิ่งชำที่ผมซื้อต้มตอนมานะครับ ผมจนสือไอ้มันหักเลยนะครับ ตรงรากมันเนี่ยตรงข้อต่อรากนะครับ เดี๋ยวหาซากมันก่อน นี่ ตรงนี้เนี่ยรากมันหักเลยนะครับเนี่ย ถ้าใคร จะซื้อตุ้มตอนมาชำนะครับ ผมแนะนำไม่ต้องซื้อนะครับ ซื้อถุงซื้อกิ่งตอนที่มันเป็นต้นแบบนี้มาดีกว่าครับ อาจจะแพงกว่าประมาณ2 ถึง 4 2 เท่า 3 เท่า 4 เท่าก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ผมซื้อมากิ่งละ25 บาทนะครับ ซื้อมา10กิ่งก็250 บาท ตรงนี้ ตายเรียบทุกกิ่ง <laughs> เราอาจจะฝีมือไม่ถึงนะ อันนี้ผมเป็นมือใหม่นะครับ ปลูกฝรั่งปีนี้เป็นปีแรก เราอาจจะฝีมือไม่ถึง ก็ตายเลยเนี่ย เอาให้ดู เดี๋ยว ตรงนี้อีก เหมือนกันครับตรงนี้ ตุ้มตอนนี่ตายเรียบเลยครับนี่เป็นรากเน่าดำเลย เอาให้ดู เรามือใหม่อาจฝีมือไม่ถึงนะครับรากเน่ารากอะไรหมดแล้วครับเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าไอ้ เพื่อความปลอดภัยและประหยัดต้นทุนนะครับ ยอมเสียมากกว่าดีกว่าอัน ไปประหยัดซื้อตุ้มตอนมาเพาะชำนะครับ ยอมเสียมากกว่าไอ้2 เท่า 3 เท่า 4 เท่า ก็ไม่เป็นไรนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ใจนึงก็อยากทำตอนใหม่ๆใจนึงก็อยากทำอยากประหยัด ผมว่ามันได้ไม่คุ้มเสียครับ เป็น เสียยากเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะไรไปประมาณนี้เอาวางพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำการตัดถุงชำตรงนี้นะครับ ออกไปเลยไม่ต้องไปเสียดายมัน ระบบรากมันยังดีอยู่นะครับให้ดูตัวนี้ ดินรองก้นหลุมเยอะเกินไป เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งต้น เป็นเองหน่อยไม่เป็นไร ดูครับ ระบบรากมันยังดีอยู่นะครับตรงนี้ให้ดูนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ2ต้น เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ที่จุด พักต้นกล้าของเรานะครับรดน้ำบำรุงมันเพื่อให้มันพักฟื้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขอจบด้วยประการฉะนี้นะครับ